สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับ A นะครับจากช่อง Nai A แล้วนะครับผม ตอนนี้นะครับอยู่ในช่วงของ Nai A Hobby นะฮะที่เอาฟิกเกอร์ทั้งเก่าและใหม่เกมของสะสมเอามา review รับชมและฟังอีกแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับผมก็ได้ เอา ตัวที่ยังไม่ได้ review เอามา review ให้ดูนะครับผมซึ่งผมได้ จัดไว้นานแล้วแต่ว่าไม่ได้เอามา review สักทีนั่นก็คือตัวนี้เลยครับผม อ่านี่เลยครับผมตัวนี้นะครับจะเป็น Black Widow นะแต่จะเป็น Black Widow ที่ อยู่ใน comic ตั้งแต่ ถ้าจำไม่ผิดออกตั้งแต่ปี สองพันสิบ นะครับผม จะเป็น Black Widow รุ่นใหม่ด้วยนะครับเป็นเนื้อเรื่องใหม่เลยสำหรับในเนื้อเรื่องของ Black Widow นะครับผม ซึ่งตัวเนี้ย ชุดนี้นะครับก็ไปปรากฏในภาพยนตร์ของ Black Widow ที่เป็นหนังเดี่ยวด้วยนะครับผม อ่า ตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Black Widow Deadly Origin นะครับผมอ่าโอเคครับผมเดี๋ยวตัวนี้มีความพิเศษยังไงนะเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับในช่วง Unbox กล่องครับผม โอเคครับผมตอนนี้นะครับอยู่ช่วงของ Unbox กล่องแล้วนะครับผมเราจะมาดูภายนอกกันก่อนนะครับผมอย่างที่รู้กันเลยนะครับก็ตัวนี้จะเขียนว่า Legend Series นะครับผมอ่าและตรงนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของ Black Widow นะครับผม อ่านี่นะครับแล้วข้างล่างนะครับก็จะเขียนเป็นรุ่นของ Black Widow นะครับ Deadly Origin นะครับผมเป็นค่าย Hasbro นะครับ โอเคข้างหลังก็จะเป็น เนื้อเรื่องนะครับผมของ Black Widow เลย ใน comic นะครับผม ก็ตามนี้เลยครับผมผมก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษมากนะครับผม อ่าผมก็ศึกษาในเรื่องมาคร่าวๆนิดนึงแล้วกันนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับผมเดี๋ยวผมขอแกะก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขอแกะไปเล่าไปแล้วกันนะครับผม เจ้า ตัว Black Widow นะครับผม ตัวนี้นะครับจะเป็นตัว comic นะครับก็คืออยู่ในหนังสือการ์ตูนนั่นเองนะครับผม แล้ว ก็ Black Widow เนี่ยปรากฏตัวครั้งแรกใน Iron Man ภาคสองนะครับผม เป็นครั้งแรกที่ได้เห็น สการ์เลตโจฮันสันนะครับมารับบทเป็นสายลับนะครับผม ซึ่งในเรื่องราวของ comic เล่มนี้ก็ไม่ได้อ่อนโยนเลยฮะ มีการประจนภัยบู๊ตามสไตล์ของสายลับนะครับผม แต่เป็นเรื่องราวที่ Black Widow ถูก กะโหลกปริศนาในตู้เสื้อผ้าหลอกหลอน เออพอพอเราได้ฟังตรงนี้แล้วก็งงนะ มีกะโหลกในตู้เสื้อผ้าด้วยหลอกหลอน โอเค แล้ว ไอ้ Black Widow ในตัวละครตัวนี้นะครับมันก็จะ พาเราเดินทางไปทั่วโลกเลยนะฮะเราต้องเผชิญหน้ากับแผนการสมรู้ร่วมคิดและ นำ Black Widow เนี่ยไปสังหารทุกคนที่เธอห่วงใยไม่ว่าจะเป็น Daredevil หรือ Hawkeye และอีกมากมายนะครับอันนี้คือเรื่องใน comic นะ เป็นในเรื่องใน comic นะครับผมอืม และระหว่างนี้นะฮะนาตาชาก็สู้กับ เหล่าร้ายที่ชื่อ Ice Pick นะครับผม โปรโตคอลนะครับผมการต่อสู้บานปลายนะครับผม แล้วก็มาเป็น Black Widow ตัวนี้นี่เองนะครับ อันนี้เป็นแบบคร่าวๆจริงๆนะฮะผมไม่ได้แบบ อ่านแบบศึกษามาเต็มที่นะครับแต่ก็รู้เท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวที่ figure ดีกว่านะครับผม เนี่ยฮะก็จะเป็นของที่แถมให้ของ Black Widow ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นปืน sniper นะครับผมแล้วก็มีปืนเก็บเสียง นะครับตาม ตามอาวุธแบบสายลับทั่วไปเลยเหมือนศูนย์ศูนย์เจ็ดเลยครับ จุดเด่นนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขอแกะอนุญาตแกะก่อนเพราะว่า ของใหม่มาก อ๋อยา อ่ะ อือหือ Hasbro นี่นะ อ่ะโอเคครับผมก็คือจุดเด่นของ Black Widow ตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวดูใกล้ๆก่อนนะครับผมจุดเด่นนะครับ ก็จะเป็นการย้อมผมสีแดงตัดกับชุดสีขาวนะครับผมซึ่งในภาพยนตร์ ที่ Scarlett Johansson เล่น ที่เป็น Black Widow เดี่ยวๆเลยก็มีชุดนี้ปรากฏอยู่นะครับผม นี่ครับแล้วนี่ก็คือเข็มขัดนะครับแล้วก็นี่สัญลักษณ์นะฮะ ไม่รู้เห็นไหมแต่เล็กๆนะครับจะเป็นสัญลักษณ์ของตา Black Widow นะครับผม คือใน comic ผมก็ ไม่ได้ศึกษาเยอะนะครับก็เลยไม่รู้ว่า มันเป็นยังไงนะ ก็รู้เท่าที่ทุกๆคนรู้นะครับผม แต่ถ้าใครเป็นแฟน comic ก็น่าจะรู้จักดีเลยนะครับผมอ่าโอเค นะครับเดี๋ยวเรามาดูจุดขยับกันก่อนนะครับผม จุดขยับนะครับ อ่าเดี๋ยว หันซ้ายก่อนนะครับผมซ้าย หันขวานะครับผม โอเคนะครับก็ หันได้ได้โอเคเลยครับแล้วก็พยักหน้าขึ้นลงได้ สบายเลยครับผมโอเคแล้วมาดูแขนขวานะครับผมแขนขวาตัวนี้ ปึ๊บ อ่ายกขึ้นนะครับผม ถอยหลังได้ หมุนได้สามร้อยหกสิบองศาแล้วครับแต่ว่ามันจะติดเส้นผมนะผมเลยขอยกแค่นี้ก่อนละกันนะครับผมแล้วก็ กางแขนได้นะครับผมดูนะฮะ กางแขน อ่าแล้วยกกางแขนขึ้นอย่างนี้ได้เลยนะครับผม อ่าโอเค แล้วก็มาดูที่ข้อศอกนะครับผม อ่ะหมุนหมุน หมุนตรง ข้อศอกได้นะครับผม เนี่ยครับหมุนได้ ยกขึ้น เนี่ยครับ สบายเลยนะครับผมอ่ะแขนซ้ายนะครับผม ยกขึ้นหมุนได้สามร้อยหกสิบองศานี้ไม่ติดผมนะครับเลยยกได้ อ่า ตรง ข้อศอกนะครับก็ ตีได้ประมาณนี้เลยนะครับผม ทั้งสองมือนะครับก็จะเป็นแบบ เนี่ยฮะจะเป็นแบบ มือจับตรงแขนนะครับผม ซึ่งเอาไว้ใส่ปืนนั่นเองนะครับและทั้งสองข้างของ Black Widow ตัวนี้นะครับก็จะมีตัวเป็นอาวุธของ Black Widow นะครับอันนี้ ผมจำชื่อไม่ได้นะว่ามันคืออะไร แต่เกี่ยวกับช็อตไฟฟ้านะครับผมอ่าโอเค อ่ะมาดูที่ขาขวาดีกว่าครับขาขวา ขาขวาปุ๊บ ยกขึ้น อ่า ตีเข่า อืมโอเคครับผม และตรงนี้นะครับสามารถหมุนต้นขาได้ด้วยนะครับผม แป๊บนึงนะฮะอืมหมุนต้นขาได้ อ่ะเนี่ยครับมันจะหมุนต้นขาได้ แต่มันจะแน่นสักนิดนึงนะครับผมเพราะมันเป็นของใหม่นะฮะ อันนี้มันไม่ได้เป็นแบบเชิงสีขาวซะทีเดียวนะ มันเป็นสีออกครีมครีม หน่อยนึงนะครับผม สีขาวมุกอะประมาณสีขาวมุกครับ แล้วก็ยกขาขึ้นขาซ้ายนะครับยกขาขึ้นตีเข่า โอเคนะครับผม ได้เหมือนกันเลยนะครับ ไม่มีปัญหา เดี๋ยวผมลองจับยืนดูนะครับ รู้สึกข้อต่ออิสระมากครับผม ลืมบอกไปนะครับว่าตรงข้อเท้านี่ก็สามารถหักได้นะครับ ค่าย Hasbro ส่วนมากก็จะหักข้อเท้าได้อยู่แล้วนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นของที่แถมมาในกล่องของ Black Widow นะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ก็จะเป็น นี่เลยครับอย่างแรกเลย อันนี้ก็นะครับจะเป็นปืนไรเฟิลยาวนะครับผมอันนี้ผมไม่รู้รุ่นนะว่ารุ่นรุ่นอะไรนะครับ แล้วก็ นี่ครับเป็นปืนแล้วก็ มี silent เก็บเสียงนะครับผม โอเคแล้วก็มีปืนพก นี่ครับปืนพกอันเล็ก ดูใกล้ๆนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์นะครับ นะครับ ดูเห็นไหม อันนี้จะเป็นเอฟเฟกต์ ยิงปืนแล้วก็ เวลายิงเสร็จแล้วจะมีควันนะครับผมที่ปืนนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมใส่ปืนเป็น อันเล็กก่อนละกันนะครับเป็นเป็นปืนสั้นนะครับผม คือทั้งสองมือของ Black Widow นี่คือก็ใส่ได้เลยทั้งสอง สองข้างนะครับผมอ่ะ งั้นเริ่มจากปืนเล็กแล้วกันนะครับ ถ้าปืนเล็กแล้วก็เนี่ยครับ นะฮะเราเราก็ใส่ตรงๆเลย นี่ครับ อ่านี่ใส่ปืนเล็กแล้ว แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์การยิงนะครับผมแล้วก็เสียบเข้าไปได้เลย เนี่ยครับก็คือเหมือนเรากำลังยิงปืนนะครับผมก็จะมีเอฟเฟกต์การยิง อ่าโอเคครับคือต้องบอกก่อนนะฮะว่ารูปืนทุกรู จะมี ใส่เอฟเฟกต์ยิงได้นะครับผมที่ให้มาเนี่ยเป็นสีส้มเนี่ยครับได้เลยได้หมดเลยนะครับ อ่าฮะ อ่าอันนี้คือปืนสั้นเล็กนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามา ที่ปืน Silencer นะครับผม เนี่ยครับ อันนี้ก็คือ ใส่แบบ silencer นะครับผม อืมและที่ silencer นี่ก็ใส่เอฟเฟกต์ได้เหมือนกันนะครับผม อ่ะนี่เหมือนเรากำลัง ยิงนะครับผม อ่ะโอเคแล้วถ้ายิงเสร็จแล้ว ก็จะเป็นแบบสีขาวๆแบบนี้ นะครับ แต่ผมรู้สึกว่าไอ้สีขาวเนี่ยดูไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าเลยยังไงไม่รู้ <laughs> มันดูแปลกๆอ่ะ ดูสิครับมันเป็นแบบขาวๆอย่างเงี้ยอืม ผมขอไม่ใส่แล้วกันนะโอเค เนี่ยครับ แล้วถ้าเป็น sniper ล่ะครับอ่าเดี๋ยวเราใส่ sniper นะครับผม นี่อันใหญ่สุดเลยนะครับ ตรงนี้สามารถเอาให้ Black Widow สะพายปืนได้เหมือนกันนะครับผมแต่ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะ ใส่ปืนยาว ได้ไหมนะฮะเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ อืม น่าจะเป็นฝั่งนี้ อืม อ่าโอเค ใส่ได้นะครับแต่มันจะ เนี่ยฮะ มันจะได้นะครับแต่ว่าเราต้องจัดท่าดีๆแล้วก็เอามืออีกข้างนึงมาประคองนะครับในการยิงนะครับผม นะฮะ ใส่ได้แล้วก็เราเอาปืนมาสะพายได้เหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวเราเอาปืนมาสะพายได้นะครับคือมันสามารถแกะได้นะตรงนี้นะครับ มันจะเป็นห่วงอยู่บนนี้เลยครับผม อ่า เนี่ยครับ แล้วเราก็เอามา ใส่อย่างนี้ แล้วก็เอา ด้านนี้ ด้านหัวสะพายเข้าไป นี่ครับประมาณนี้ครับแต่ว่ามันก็ สะพายมันก็ไม่ได้เท่เท่าไหร่นะ แต่ถ้าผมจะแนะนำนะผมให้ สะพายด้านข้างดีกว่านะครับผม เนี่ยครับ สะพายด้านข้างเท่กว่านะครับผม คือถ้าสะพายแร่งเนี่ยมันจะไม่ ไม่โอเคนะครับผมแต่ถ้าเป็นแบบเนี้ยมันก็จะดูดีกว่านะครับผมก็เหมือนสายลับทั่วไปเลยนะครับ ก็สำหรับผมนะครับ ตัวนี้นะผมให้ แปดจุดห้า เลยนะครับผมเพราะผมรู้ว่า คือเห็นตัวหน้าปกคร่าวๆแหละทำเหมือนเลยนะครับทั้งหน้าตาแล้วก็สีผมนะครับผมแล้วก็ชุดนะ อือฮึ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะ มันก็เป็น reference ให้กับเรื่องหนังเดี่ยว Black Widow ด้วยชุดนี้นะครับผม โอเค ก็ ยังไงนะฮะถ้าวันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์ผมหน่อยนะครับกดแชร์นะกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของ Nai A นะครับผม ซึ่งใน อี พี ต่อๆไปนะครับ Nai A The Hobby ก็จะเอา figure เก่าใหม่แล้วก็กันพลานะครับจะเพิ่มเข้ามา ให้ได้ review สักทีใน อี พี หน้าๆนะครับผม ยังไงวันนี้ Nai A ขอไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ